ยินดีต้อนรับสู่ชุดคู่มือการใช้งาน MT5 ในวิดีโอวันนี้เราจะสำรวจความหมายของสัญลักษณ์เช่น EURUSD และอื่น ๆ ในแพลตฟอร์ม MetaTrader 5 เมื่อคุณเปิดแพลตฟอร์ม MetaTrader 5 คุณจะเห็นสัญลักษณ์ต่าง ๆ ที่รายการในหน้าต่าง Market Watch ของคุณเรามาแยกความหมายของสัญลักษณ์บางรูปแบบกัน 1. EURUSD EUR หมายถึงยูโร เงินตราของยูโรโซน ในขณะที่ USD แทนเงินตราสหรัฐอเมริกา สัญลักษณ์นี้แสดงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างยูโรกับดอลลาร์สหรัฐ 2. GBPS GBP หมายถึง ปอนด์สเตอร์ลิง เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างปอนด์สเตอร์ลิงกับดอลลาร์สหรัฐ 3. USD JPY USD แทนเงินสหรัฐ ในขณะที่ JPY หมายถึงเยนญี่ปุ่นสัญลักษณ์นี้แสดงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างดอลลาร์สหรัฐกับเยนญี่ปุ่น
4.
AUDS AUD แทนเงินดอลลาร์ออสเตรเลีย และสัญลักษณ์นี้แสดงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างดอลลาร์ออสเตรเลียกับดอลลาร์สหรัฐ 5. USD CHF USD แทนเงินสหรัฐ ในขณะที่ CHF แทนฟรังก์สวิส สัญลักษณ์นี้แสดงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างดอลลาร์สหรัฐกับฟรังก์สวิส แต่ละสัญลักษณ์นี้แทนคู่เงินที่แตกต่างกัน โดยเงินที่อยู่ข้างหน้าคือเงินสกุลหลัก และเงินที่สองคือเงินสกุลอ้างอิง มูลค่าของคู่เงินแสดงถึงจำนวนของเงินสกุลอ้างอิงที่จำเป็นต้องใช้ในการซื้อหนึ่งหน่วยของเงินสกุลหลัก การเข้าใจสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการนำทางในตลาดฟอเร็กซ์และการดำเนินการซื้อขายอย่างมีประสิทธิภาพ